นะครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกคนนะครับ วันนี้นะครับไอ้บอร์ดรุ่นนี้ จะพามาเช็คว่ามันเช็คยังไงนะครับ แต่ว่าช่างกบก็ไม่เคยเช็คหรอกครับนะเพราะว่าไอ้บอร์ดตัวนี้มันเป็นของมิตซู จริงๆช่างกบยังไม่เคยซ่อมเลยนะยังไม่เคยจับเลยบอร์ดรุ่นนี้นะครับดูคลิปได้เลยนะครับไม่มี เพราะว่า ส่วนมากไม่ค่อยเจอมิตซูเนาะ ก็มาดูกันเลยว่า ลูกค้าบอกว่าเอาไปซ่อมนะครับเป็นลูกค้าที่อยู่ขอนแก่นแล้วก็เอาไปซ่อมกับ ร้านซ่อม ร้านหนึ่งนะครับก็บอกว่าบอร์ดดีบอร์ดใช้ได้นะครับ แล้วก็ ลูกค้าก็เลยเอาไปใส่ ในตู้เย็นมันก็อาการเดิมนะครับ อาการคอมไม่ทำงาน แล้วลูกค้าคนนี้เขาก็เป็น ช่างพวก ทำระบบแอร์นะครับ เอามาดูผลกันเลยว่า จะ เป็นยังไงนะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าเอาไปใส่แล้วลูกค้าที่เขาเอาไปให้ช่างคนนั้นซ่อมนะครับถ้ามันใช้ได้ ช่างกบคิดว่ามันน่าจะรันคอมได้นะเพราะคอมโดยมากมันจะไม่ค่อยเสียนะ ไม่เหมือนคอม linear นะครับถ้าเป็นคอม inverter ทั่วไปนะครับจะเสียยาก ช่างกบจะ ไม่ test กับตัววัดนะช่างกบจะใช้ scope วัดเลยนะครับก่อนอื่นก่อนจะใช้ scope วัดเราก็มาวัดไฟก่อน นะครับ ว่าไฟ จุดไหน วัดไฟว่ามันปกติไหม อันนี้เป็นเซ็นเซอร์หลอกนะครับ โดยจะเป็นขา ที่สอง คือแถบมันจะมีสองแถบฝั่งหลังนะครับมีฝั่งหลังกับฝั่งหน้าฝั่งหน้าจะเป็นขาที่2กับขาที่5นะครับประมาณ 1.5K ใส่ไปเลยนะครับ สำหรับ test นะครับ เดี๋ยวช่างกบจะมาวัดไฟดูนะครับว่า มัน ปกติไหมนะครับเดี๋ยวค่อยใช้ scope จับสัญญาณกัน นะครับ เปิดแล้วนะครับปึ๊บ ไฟตรงนี้นะครับจะเป็นไฟ5โวลต์ IC regulate 5โวลต์นะครับ5โวลต์ปึ๊บโอเค แล้วก็ input จะเป็น13โวลต์ มันเขียนไว้ 13.3 13.3 นะครับ38นี่มันเขียนไว้ตรงนี้ 13.3 นี่ มันก็ได้ 13.3 จริงๆ 38 มี 5 โวลต์ ฝั่งอีกฝั่ง ฝั่ง inverter นะครับ ground จะอยู่ตรงนี้ นะครับ เหมือนกันนะครับ ground คนละส่วนเหมือนกัน ground อยู่ตรงนี้แล้วไฟ อันนี้ไฟ 5 โวลต์ ออกไหมไฟ 5 โวลต์มีนะครับ 5 โวลต์มีนะครับ แล้วก็จุดนี้นี่แหละ จุดหนึ่งจุดนี้จะเป็นไฟ 15 โวลต์ มีไหม 14.3 นะครับ ถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้นะครับ โอเค ไฟทุกจุดปกตินะครับ ช่างกบจะ มาวัดจุด output เลยดีกว่าเนาะเดี๋ยวคีบตรงนี้ ว่ามันจะมีโวลต์ไหม ไฟปกติจุด output ที่เป็นก่อนเข้า IC IPM หรือว่า ออกจาก IC CPU ตัวนี้นะครับ มันน่าจะได้ มันน่าจะมีนะครับ น่าจะมีไฟ 1 2 โวลต์ 4 โวลต์ประมาณนี้ เหมือนทั่วๆไปแหละช่างกบคิดว่านี่มันเขียนไว้เลยนะครับ WN VN VP แล้วก็ UV UP แล้วก็อะไรนี่นี่แหละมันเขียนไว้อยู่ในส่วนนี้นะครับ เช็คสัญญาณพัน ก่อนจะเข้า IC ตัวนี้มาวัดเลย มีทั้งหมด 3 6 ชุดนะครับปึ๊บ มีไหม รอแป๊บหนึ่ง ได้เป็นมิลลิโวลต์นะ ได้แค่นี้ ตรงนี้มีไหม ไฟตรงนี้กระพริบเห็นไหมครับมันติดแล้วมันก็พริบพับพริบพับ มีไหมไม่มี มีไหม ไม่มีมันน่าจะมีแล้วนะ มันนานแล้วปกติพันมันน่าจะออกแล้วไม่มี มีไหม สวิงตรงนี้ มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มี กบจะใช้ scope เลยนะครับ scope จับสัญญาณเลยนะครับเอาแบบรวบรัดไปเลย จะได้ <coughs> ground ก็จับตรงนี้นะครับ ground มันแยกอยู่แล้วนะครับ มานิดนึง มันจะมี opto 2ตัวนี่นะครับ opto มี2ตัว1 2 3ให้วัดตัวนี้ ตัวสุดท้ายตัวขวามือนะครับหรือว่าตัวกลางนี้ก็ได้นะครับ2ตัวนี้จะทำงานร่วมกัน นะครับทำงานร่วมกัน ช่างกบก็ไม่ได้ไล่อะไรมากมายนะครับไล่แต่ opto ตัวนี้แต่ opto เส้นกลางนี่ไม่รู้ opto อะไรยังไม่ได้ไล่นะครับแต่ที่สำคัญ opto ฝั่งขวามือเนี่ยน่าจะเป็น opto ที่สัญญาณพันตัวนี้มาเข้า opto ตัวนี้แล้วก็ออกแล้วก็มาหา IC ตัวนี้นะครับคิดว่านะ ที่ไล่ดูแต่ตัวกลางไม่รู้เป็นอะไรมันสลับกันนะครับ ขา1ขา2อยู่ฝั่งนี้ opto เส้นกลางส่วนขา1ขา2 opto ฝั่งขวามือจะอยู่ข้างบนอันนี้อยู่ข้างล่างนะครับเหมือน TXTR น่าจะใช่หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจไม่ได้ไล่ดู แต่มาไล่จุดสำคัญก่อน มาดูกัน opto ทำงานไหม ดูขาริมมันจะเหมือน ของ LG แหละครับ พันมันจะต้องออก นี่ เห็นไหมครับ มีพันออกมานะ สูงหน่อย นี่ มีพันใช่ไหม พัน805 เฮิรตซ์ มีมาขาหนึ่งนะครับ ดู opto เส้นกลางสิ ฝั่งกลาง ไม่มี ขากลางเนี่ยมีก็มีเหมือนกัน นี่ขา2ขา1มีไหมขา1ก็มี นะครับขา2ก็มี ส่วน opto ฝั่งขวามือมันจะเป็นขา3 1 2 3 4ขา4นะครับขา4ขา4ขา3จะไม่มีเพราะเราเทียบ ground มันจะวนมาตรงนี้ วนมาตรงนี้ ตรงนี้นะครับมีสัญญาณมานะ แล้วก็วนมานี่ วนมานี่มาเข้า IC เลยนะนี่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เนี่ย มันจะวนนี่มันมานี่ผ่าน R 2ตัวนี้ ปุ๊บมานี่ นี่ตรงนี้จิ้มตรงนี้ มีสัญญาณนะครับเนี่ย สัญญาณปุ๊บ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  เห็นไหมครับ185 เฮิรตซ์806 เฮิรตซ์ไม่ใช่185นะครับมาเข้า IC แต่ออกจาก IC ไม่มีนะครับ ตรงเนี้ย ไม่มีเลย นะครับ เนี่ย ไม่มีนะครับ ไม่มีก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าไอตัว นะครับ ตัวนี้นะครับ IC CPU มันมีปัญหานะครับมันมีปัญหาหรือว่ามันเสียไปแล้วนะครับมันไม่ได้เสียแบบช็อตระเบิดนะเขาไม่ได้เรียกว่าช็อตหรือระเบิดมันเสียโปรแกรมอาจจะทำงานผิดเพี้ยนแล้วนะครับโดน เขาเรียกว่าการกระชากไฟ เขาใช้กับโซลาร์เซลล์ เหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับ LG ถ้ามีการไฟมันติดติดดับดับกระชากไฟขึ้นไฟลงเนี่ยนะครับแน่นอนเลย IC ตัวนี้โปรแกรมรวนเพี้ยนไปแล้วนะครับโอเคนะครับ แนวทางก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวมาวัดไฟดูสิไฟ 5 โวลต์ไฟ 14 โวลต์ใน IC มีไหม นะครับ มันก็น่าจะมีเนาะ เปิดปุ๊บ <coughs> จุดไหน นะ14 มีนะครับใน IC 5 โวลต์มีไหม5 โวลต์ก็มีนะครับถือว่าปกตินะครับ ก็ฟันธงได้เลยว่า IC CPU ของ inverter เสียไปแล้วนะครับโอเคนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แนวทางเล็กๆน้อยๆสำหรับบอร์ด ของมิตซูนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่างกบด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนช่างที่ซ่อมบอร์ดมิตซูนะครับ โอเคขอบคุณเพื่อนช่างที่เข้ามารับชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม